สวัสดีครับ อันนี้ พบกันอีกนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่สามนะครับ อันนี้เราจะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์เรื่องการผสมหมึกแล้วนะครับ เราจะมาเรียน การวาด นะครับ การวาด อย่างง่ายนะครับ อย่างง่าย เราเราจะวาดดอกไม้กันนะครับ ดอกไม้ที่เราจะวาดวันนี้ก็คือ ดอก ทิวลิปนะครับ ดอกทิวลิปง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรวุ่นวายนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ขั้นแรกนะครับ เราก็จุ่มหมึกขนาดหมึกระดับความเข้มระดับกลางนะครับ ที่ตรงปลายของพู่กันนะครับ แล้วเราก็ ปิดพู่กันนะครับ นะครับ เป็นสองด้านนะครับ เราก็จะได้ดอก เราก็จะได้ดอกแล้วนะครับ เราก็จะได้ดอกแล้ว อ่า ดูอีกครั้งนะครับ หนึ่ง นะครับ สอง นะครับ จะได้ดอกนะครับ ทีนี้เราจะมาวาด ในส่วนของ ก้านกิ่งก้านนะครับ แล้วก็ใช้หมึกที่มีความเข้มระดับ ที่หนึ่งนะครับ เราจะ มาทำส่วนของก้านกันนะครับ หมึกทิ้งไว้นานมันแห้งนะครับ เราใช้ระดับกลางนะครับ หนึ่ง สองนะครับ นี้เราก็จะมาลาก ก้านขึ้นมานะครับ เติมหน่อยนิดหน่อยนะครับ <coughs> ให้มันดูสมจริงขึ้น แล้วก็ลากใบนะครับ ใบ เหมือนเดิมนะครับ ลากแล้วก็จุ่ม แล้วก็จุ่มลงไป แล้วก็เราก็ยกขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้ใบนะครับ <coughs> อีกครั้งนะครับ อ่า อีกดอกหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับ อันนี้คือขั้วของ ดอกนะครับ เติมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือขั้นพื้นฐานนะครับ การวาดดอกไม้นะครับ ซึ่งก็จะมีระดับที่ยากขึ้นไปอีกนะครับ ว่าวันนี้เราลองเอาเท่านี้ไปฝึกดูก่อนนะครับเผื่อ พอชำนาญแล้วก็จะค่อยข้ามไปขั้นถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับผม